ก่อนอื่นเลยค่ะ วันนี้ค่ะทาง W Korea YouTube Channel ได้มาอัพคลิปสัมภาษณ์น้องลิซ่านะคะ ลงทาง YouTube ให้ทุกคนได้ดูกันแล้วนะ ซึ่งแอดมินไปส่องน้องมาแล้วค่ะ น้องมีคุยหลายเรื่องอยู่นะ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ตอนช่วงน้องตอนเด็ก Baby LISA มีพูดถึงครอบครัวตัว L ด้วย แล้วก็มีพูดถึงภาพต่างๆที่ชอบ เหตุการณ์ในภาพอะไรประมาณนี้นะ แต่ต้องบอกเลยว่าน้ำตาจิไหลนะคะทุกคนเพราะว่าฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง แต่ไม่ต้องกังวลไปค่ะ เพราะว่าทาง W Korea เขาก็บอกแฟนๆด้วยว่าซับไทยแล้วก็ซับอิงเนี่ยจะมาเร็วๆนี้นะจ๊ะ ยังไงรอติดตามกันอีกทีหนึ่ง ทีนี้เมื่อวานนี้ค่ะมาอีกแล้วกับ The Show Must Go On ซึ่งเป็นภาพเดียวกันแต่คนละมุมที่น้องลิซ่าได้มาอัพลง IG ก่อนหน้านี้ แต่ครั้งนี้เนี่ยกลายเป็นคุณแดนนี่ที่เป็นทีมโปรดิวเซอร์ให้กับสี่สาว Blackpink แล้วก็นักแต่งเพลงแรปได้มาอัพลง IG Story ค่ะ ก็เลยไม่รู้ว่าจะหมายถึงคอนเซปต์ของ LISA Amazing Solo หรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้เนี่ยแอดมินสับสนมากเวอร์ บางคนก็บอกว่าน้องถ่าย MV ที่ทะเลมาสไตล์ Summer Bikini อะไรเงี้ย คุณแอนดูก็บอกว่า Hip Hop Slayer Queen หรือก็คือสไตล์เพลง Hip Hop แบบมันๆต้องมาแน่นอน อ่ะก็เป็นว่าคาดเดากันต่อไปนะคะ พอให้กระชุ่มกระชวยหัวใจนะ เดี๋ยวเราคงต้องตามกันต่อไปอีกทีนึงค่ะว่า LISA Amazing Solo จะออกมาแนวไหนกันแน่ มาต่อกันที่บัตรเชิญจาก Celine ส่งตรงถึง Global Ambassador ของพวกเขาค่ะ กับมาดาม LALISA มโนบาล ซึ่งทางคุณพ่อเอดี้สลีแมนได้จะเปิดตัวคอลเลกชันใหม่ล่าสุด Men Summer 2022 แล้วก็น้องลิซ่าของพวกเราก็ได้มาโพสต์บัตรเชิญจากทาง Celine ลงทั้งทาง IG แล้วก็ Story ตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะคะยังไงถ้าใครยังไม่ได้กดหัวใจให้น้องทาง IG ก็อย่าลืมไปกดเพื่อเพิ่มยอด engagement ให้กับน้องแล้วก็ทางแบรนด์ด้วยนะ มากันที่ยอดระดมทุนลิซ่าโซโล่ของฝั่งแม่บาจีน 57-58 ค่ะ ล่าสุดคือทะลุ 8 ล้านหยวนไปแล้วนะคะทุกคน แม่ๆก็คือสุดยอดกันมาก เก็บเงินกันตั้งแต่ต้นปีจบเดือน 7 ฟาดไปเบาๆ 8 ล้านหยวนหรือประมาณ 40 ล้านกว่าบาทไทย แล้วก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะหยุดระดมทุนนะคะ แล้วก็ยังคงระดมทุนกันต่อไป เพื่อยอดอัลบั้มเดี่ยวอัลบั้มแรกของน้องลิซ่าที่จะมาในเดือนหน้านี้ค่ะ สุดท้ายค่ะ มาล่าสุดสดๆร้อนๆเลยกับโพสต์ทาง IG จาก DJ SNAKE นะคะ หรือว่าพี่ DJ งูนั่นเอง ที่ออกมาบอกว่า New Music Today ซึ่งแอดมินต้องบอกเลยว่าคอมเมนต์คือร้อนแรงมากค่ะ มีแต่คนบอกว่าใช้เพลงที่ collab กับน้องลิซ่าไหม เพราะว่าพี่ DJ งูเองเนี่ยแกก็ใช้อีโมติคอนได้น่าสงสัยมาก เหมือนกับว่าจะเป็นการปล่อยเพลงที่ collab กับน้องลิซ่าเลยนะคะอันนี้แอดมินก็ไม่รู้ว่าแอดมินคิดไปเองคนเดียวหรือเปล่านะ แต่ไงก็ต้องบอกเลยว่าต้องติดตามกันต่อไปอย่างใกล้ชิดค่ะ ว่าใช่ไม่ใช่ อีกไม่นานเราคงได้รู้กันแน่นอนอันนี้ก็คือการสรุปคร่าวๆถึงความเคลื่อนไหวนะคะ โดยรวมที่เกี่ยวข้องกับน้องลิซ่าในคลิปนี้นะ ยังไงขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ ที่ติดตามกันสำหรับคืนนี้ฝันดีนะคะ บ๊ายบาย